วิษณุเห็นด้วยกับการแก้กฎ มัสต์แฮฟ มัสต์แครี่ ชี้ไม่ควรใช้งบกลางซื้อบอลโลก ที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมครม.ถึงการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง จะสามารถใช้งบกลางได้หรือไม่ นายวิษณุให้สัมภาษณ์ว่าในอดีตเคยมีแต่ข้อเท็จจริงมันไม่ควร เนื่องจากต้นทุนงบประมาณสูง และยังมีภัยธรรมชาติหลายอย่าง ซึ่งยังคาดการณ์ไม่ได้ว่าอีก สิบเอ็ด เดือนข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น นอกจากนี้เมื่อถามว่ากฎ must have กฎ must carry ที่มีปัญหานั้นควรปรับปรุงหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่ามีคนพูดมานานหลายปีแล้วว่ากฎดังกล่าวควรที่จะสังคายนาไม่ทราบว่าทำไมถึงยังไม่ทำ ตอนที่ตนเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการจัดระเบียบกสทช.สมัยคสช.เคยคิดว่าจะต้องปรับแก้ให้คล่องตัว แต่คนที่ต้องทำคือกสทช.ซึ่งยังไม่ทำ จึงไม่แน่ใจว่าทำไม่ได้หรือไม่ควรทำ